อ่าขออภัยครับเมื่อกี้วิดีโอตัดไปมาจอดอยู่หน้าเขาโหลนครับท่านผู้ชม อ่าออกจากสะพานสาคลีมาผมก็มาจอดรถตรงนี้มองเห็นน้ำไหมท่านผู้ชมนู่น มาจอดอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เขาโหลนเขาโหลนออกไปนู้นก็เลี้ยวขวาพนมเลี้ยวซ้ายละนองพังงา เนี่ย ผมก็จอดเอ่อ คุณปู่ไว้นี่ก่อน แล้วก็จะไปดูน้ำกันครับท่านผู้ชม อี พี ที่แล้วถ้าท่านผู้ชมได้รับชมก็รู้นะว่าน้ำขึ้นมากขนาดไหน สะพานสาคลี่ครับเมื่อกี้นี่ หรือเรียกอย่างว่าสะพานวรพจน์วรพจน์เพชรคุ้มเหรียญเงินโอลิมปิก วีรบุรุษของไทยเรา <coughs> เดี๋ยวมาดูน้ำตรงนี้ก่อนว่ามันจะยังไง ไปดูกัน น้ำจะขึ้นสูงไหม <laughs> แต่สะพานตรงนี้สูงนะถ้าท่วมตรงนี้ก็จบเลยข้างล่างอ่ะ เขาเรียกสะพานคลองศกสะพานวัดสองน้อง อุ้ยโอ้โหลื่น ใต้ต้นโพนี่โอ้ลูกช้างมา ดูน้ำเฉยๆครับ ลื่นเมื่อกี้ลื่นรองเท้าแตะด้วยไง เมื่อก่อนจะเป็นสะพานตรงเตงนะสมัยสงครามโลก <laughs> สมัยโบราณ จะใช้สะพานตรงนั้นครับสะพานสะพานผ่านเว่ก็เรียกผ่านเว่ สะพานตรงเตงสะพานแขวน ก็สำรุด ทรุดโทรมไปบ้างแล้วล่ะ เพราะไม่เพราะมีสะพานนี้แล้วสะพานตรงเตงนั้นก็ไม่ได้ใช้เนาะ เป็นอนุสรณ์อนุสาวรีย์ไว้ โอ้เข้าในป่ายางแล้วเว้ย น้ำมาริมริมป่ายางแล้วดูดู ขี้ไคลน้ำตะไคร่น้ำ โอ้โหดูท่านผู้ชม น้ำนั้นน่ะ อือหือ นี่ฮะ น้ำครับ น้ำขึ้นสูงมาก ไปฮะไปดูตรงกลางสะพานกัน น้ำเข้าในป่ายาง น้ำเข้าในป่ายางแล้ว เนี่ย ข้างหลังนั้นจะเป็นวัดนะท่านผู้ชม โอ้ดูน้ำเชี่ยวขนาดไหนดูโอ้ยมันลื่นว่ะ ถอดรองเท้าเดินดีไหม ลื่นหัวฟาดตรงนี้ไม่ไม่เอานะ น้ำเชี่ยวมากโอ้ดูดูดูไปดูตรงนู้น อะไรลอยไปกับน้ำวะนะ ผมต้อง